SunitJo Travel Channel ครับ โอ้ นี่ครับ เป็นร้านผัดไทยนะฮะ หน้าร้านเซเว่นเส้นนะครับ เซเว่นเส้น เอ่อ ถนนที่จะทะลุเข้าไปซอยข้าวสารรถนะฮะ ชื่อถนนรามบุตรีนะครับ ตรงข้ามกับร้านเซเว่นนะฮะ ผมมาเจอร้านร้านหนึ่งครับ น่าสนใจมากนะครับ <coughs> โดยเฉพาะคนต่างชาติชอบทานมากนะฮะ จะเป็น เอ่อ ผัดไทยนะ นี่ครับ ผัดไทยชนิดต่างๆนะฮะ เส้นต่างๆ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะ นี่ครับ ก็ เป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะฝรั่งนะนี่ครับ ผัดไทย ไทยแลนด์นะครับ ห้าสิบบาทนะฮะ โอ้ นี่เขาจะผัดอยู่หลังร้านนะฮะ
ว้า
โอเคนะครับ ผัดไทย ถนนข้าวสารโรดนะครับ หอมนะครับ เรามาชิมกันได้นะครับที่ ทางเข้าซอยข้าวสารรถตรงนี้ครับ เป็นขายตอนคืนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ